ครัวนี่เฮ็ดกับข้าวเก่ง
บ่เป็นหยังจนฮอดเว้าเพิ่นฟังแหน่จนฮอดมื้อนี้ก็บ่มีหยังเกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าเราก็เป็นคนเป็นสาวเด้เราก็รับแขกได้เนาะแม่นบ่
อืม
จำเป็นก็ต้องได้รับเบิดเห็นผู้ใดมาลมมาเว้ามาว่าก็รับไปเบิดนั่นแหละ คันเพิ่นคิดได้คือมื้อนี้นี่ก็ถือว่าจนฮอดมื้อนี้มนต์ก็ยังบ่มีผัวบ่มีแฟนว่าซี้ซะ
อืมครับ
คันเพิ่นเข้าใจคันเพิ่นคิดว่าซั้น
โอ้ยบ่เป็นหยังสิแล้วละ
ครับ แล้วเข้าใจผิด
แต่เราก็บ่เป็นคนแนวนั้นดอก
อืม
แต่เราก็ลมได้เบิดแบบบ่ขีนจักทางนะ
เพิ่นก็ยังฮักอยู่ ก็ได้เพิ่นบ่เครียดดอก <laughs> เนาะเนาะ
เพิ่นเครียดง่ายดีไวเนาะ
นี่เพิ่นถ้าอยู่กับผมน่ะเพิ่นเว้าถึงอยู่ คิดฮอดโอ้คิดฮอดสาวลาวว่า
ฮอดสาวละ
ถ้าคิดฮอดก็ไปติดอก <laughs> เพิ่นว่าอย่าไปเปิดร้านแข่ง ผู้สาวอยู่เด้อ
สาวไทยอะ
ไปบ่ไปบ่มน <laughs> อยู่ข้างบ้านจานแมวแล้ว
พี่นาอยู่หม่องนี่พี่นะปูสาดแล้ว
เออ
ผู้สาวอ้าย จานแมวอย่าไปเปิดร้าน แข่งอยู่ไปเนาะ <laughs> บ่ค่อยมีเสริมสวยดอกบ้านนั่นน่ะ
เพิ่นสิได้เฮ็ดดีเนาะอยู่หั่นเนาะ
ว่าเพิ่นตัดผมมาซิตัดผมแล้วก็สระผม
เออ
ตัดเล็บล้างตาล้างหยังเนี่ย แต่งหน้าบ่ค่อยเฮ็ด ผมก็ไปซอยเพิ่นอยู่ละไป
อืม
ขายของเพิ่นขายของนำร้านค้าน่ะ
อ๋อ
เป็นร้านค้าผม
เป็นร้านค้า
เพิ่นบอกผมไปขายของซอยบ่มีคนซอย ผมก็ไปทุกมื้อเลย มื้อซื้อเสื้อไปฝากอยู่มื้อซื้อเสื้อซื้อซิ้น เฮ็ดกฐินเฮ็ดกฐินแล้วไปวันที่14นะ บ้านผู้สาวนะ
นะ สิได้ไปบ่น้อย
ไปอยู่
บ่ได้ไปแล้วช่วงนี้หาเงินยาก